Burn อร่อยเลยอ่ะ เออบอกเลยว่า burn อร่อยมาก สองสามวันนี้ดูพี่ก็ burn อร่อยมาก โอซิครับ อูช่างต่อลพบุรี ขนมแล้วล่ะผมว่านะ ลองดูครับลองดู ลองดูครับ ถ้าเขาเอาจริงๆอะมีเลขเจ็ดอยู่แล้วล่ะแต่จะเอาหรือเปล่า จุ๋ยโมดาบ คนขับ ต่อลพบุรีครับช่างต่อลพบุรี เค แอน เค ผมจำได้นะ แล้วก็ ลำเนี้ยนะจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะ เออ เก้าจุดสองศูนย์ ครับ เก้าจุดสองศูนย์หนึ่ง ครับ หนึ่งจุดสองสี่สองครับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สวัสดีครับ